ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า การทำงานตรวจฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์ในแต่ละวัน พบเจอทั้งกรณียากง่ายแตกต่างกันไป ด้วยต้นทุนดวงชะตาของแต่ละคน ด้วยชัยภูมิในพื้นที่ โครงสร้างเคหสถานแต่ละแห่งก็มีความแตกต่างกัน อย่างไรแล้วอาจารย์หม่าถือเป็นวาสนาที่ได้พบกัน และหวังตั้งใจช่วยให้ลูกศิษย์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยฮวงจุ้ย
คือ
ครับ
มันมีทางต่อไปอีก
อ๋อมันไม่ตัน
แล้วทางต่อมันยาว
ทางต่อมันยาวแล้วก็จะใหญ่
ทางนี้มันสั้น
ครับ
อืม
อ๋อเอา
ทางนู้นมันยาว
ปริมาณมาก
พลังเลือกไปทางยาวมากกว่าทางสั้น
กระจับ โอเคเป็นความโชคดีของคนมาช้านะคะวันนี้นะคะ
ใช่
ยังไม่ได้ใส่เลย
เยอะ มันซับซ้อนหมดเลย
ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่
ไม่เวลาเขาเลี้ยวมาไง
ครับ
พูดถึงระยะทางที่ชนฝา
อ๋อ
อ่าเพราะว่า ปริมาณมันเยอะกว่า
มันจะต้องไหล
อะไรนะคะ
ไปหาที่
ทางนี้มันตันอยู่แล้วล่ะพอพอไปปั๊บเนี่ย
ครับ กระแทกกับ
อ่า มันสะท้อนค่อยระบายแต่ทางเนี้ยพอไปปั๊บมันยาวเพราะนั้นเวลาแรงแรงเคลื่อนตัวเนี่ยมันจะไปทางนี้มากกว่า หยางมันจะสูงกว่า
ครับ
ถ้ามันตันแค่เนี้ยแทบจะไม่ต่างกันก็ต้องดูแล้วต้องดูต่อไปอีกแล้วว่ามันไปขนาดไหน อยู่กี่คน
มากันเดียว
เอ่อหลักๆหนูอยู่คนเดียวอะค่ะแต่ก็ทีนี้ มีแม่อีกคนแต่ยังไม่แน่ใจว่าแม่เขาจะมาอยู่ด้วยไหมอะค่ะ
แม่เป็นหมาสาม
ฮะ
แม่เป็นหมาสาม
แล้วตัวเขา
เป็นงูสี่
สี่
งูสี่ อ่า ใช่ใช่หนึ่งโอแต่ว่าน้ำไม่มีตอนนี้ ไม่มีน้ำ แล้วก็บ้านกลับตาลปัตรไม่รู้พูดอะไร
สร้างน้ำพุได้ไหมคะ
อะไรนะ
สร้างน้ำพุได้ไหมคะถ้าหนูจะสร้างแบบ
เดี๋ยวก่อนพออยู่ไปปีกว่าๆบ้านนี้กลับตาลปัตรเลยนะพลังมัน
ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ
คือแล้วค่ะ
โอ้โห
เสียงหัวเราะ
อาจารย์น้ำตา
เสียงหัวเราะน่ารักอ่ะ
โอ้
โอ้ยเสียงนี่โอเคโอ้ย
ทำไม
ตรงนี้ไหนกันเนี่ย
ทำไมเจอแต่
เพราะมันซานตาคลอส
ฮะ เฮ้ยแอนแอนลัมเบิร์ก สวีเดน
ค่ะ
มาไม่ได้แล้วก็ขอเลิกมาไง ขอเลิกที่จะมามาทำแต่อีอาจารย์ก็เลย
next time เหรอคะมาใหม่
ไม่ก็คือเปิดเลิกให้เขาอ่ะมันมันมีดีที่สุดไม่งั้นอีกยาวเลยมีเลิกวันที่สามสิบมิถุนา เป็นเลิกที่ดีดีมากนั่นก็เลยมี เลิกที่จะทำให้กับพวกที่ บังเอิญติดโควิด
บังเอิญติดโควิดมาไม่ได้ มาต่างประเทศ มิถุนา
ใช่
พวกที่ติดโควิดต่างประเทศ
สามสิบมิถุนา
ทีเดียวเลยอาจารย์ทำให้
ครับ
บอกว่าวันเกิดเขาพอดีเลยได้ข้ามน้ำข้ามทะเล
โอเค
อืม
บอกเออก็มาตอนนั้นแหละ
อันนี้ไม่ต้องตัดนะคะอันนั้นไร
ทำให้สามสิบสามสิบมิถุนา
ครับ
ไอ้ คนที่ขายคอนโดก็เล่นแกจางส่งสัญญาไปให้ที่นู่นเลยแกก็บอกว่ายังไม่ได้ดูเลยจะเซ็นสัญญา
เพราะว่าเวลาเวลาจะ มันเหลือแค่สิบหกเดือน
ค่ะ
หมดแล้ว แต่ผันผวนผันผวนมากเลย
เพราะ พอปีปีสุดท้ายที่ใช้ไม่ได้ปีสุดท้ายที่ทำไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ปี
ไม่รู้
สุดท้ายของ
ยังไม่ได้ดูเลย หาเลิกยาก มีแต่เลิกพวกเปิดซ่อม เปิดบอล
มันมันเลิกเยอะใช่ไหม
เนี่ย
เอานั้นเยอะเลย
เยอะเลย
เออ แต่ไอ้เลิกที่จะเป็นคนดีแบบบริสุทธิ์สะอาด ร่ำรวยมีความสุขหายากมากมันจะกระท่อนกระแท่น
ตายสงสัยต้องเปลี่ยนอาชีพ
เขาถามว่าอยู่ได้ไหม
ถามว่าอยู่
แหมมันขี้เหนียวมากเลยนะขนาดเป็นบ้านปลายสุดมันยังเปิดหน้าต่างแค่เนี้ย
จริงค่ะ
อืม
นะแทนที่จะเปิดทั้งแถบให้เขา
อืม ไม่แต่วันนี้จริง
มันเป็นแผ่นแบบ
สำเร็จมาสีคราฟมา
สำเร็จไง
ทำอะไรไม่ได้เลย
ตอบไม่ได้
ไม่มีเสา
เจาะก็ต้องทำ ฝั่งมังกรก็เลยมีแสงน้อย
บ้านนี้โดยแผนภูมิก็เป็นบ้านกับตาลปัตร โดนไหลซ้ำ
ซึ่งมันตรงข้ามกับหนู
ครับ
บ้านหนูเข้ายุคม้า
เป็นอย่างงูด้วย
มันตรงข้ามกันเลยชนไปเลย
ถูกไหม
ครับ
บ้านหนูเข้ายุคม้า แล้วก็บ้านหนูเข้ายุคเอส
หนึ่งครับ
หลังคามันก็เป็นหลังคาหมาแหงน มายากไปง่าย
เจ้าบ้านทำอะไรคะ
บันไดอยู่ชิดประตูหน้า
อืม
เป็นเลขา
แถบฝั่งเสือเสียหมด
อืม ใช่
บันไดจ้วงตัว แล้วเวลาที่มันเสียเนี่ยมันเสียแรง
เพราะว่าบันไดชิดประตู
ไม่ภาวะมันถูกล็อกมันเป็นหยิน
อืม
ไปเสริมเสือ
อ๋อเสริมเสือให้แรงขึ้น
นะ แล้วเวลาที่เขาปลูกปลูกสร้าง แบบเนี้ย มันเกิดเกิดปัญหาเนี่ยกระแสลมอ่ะ
ดู นี่ละอองปลิวเห็นชัด
มันเป็นช่องลมมันเป็นเป็นช่องแบบ ช่องทางภูเขา
ค่ะ ช่องยาวๆเหมือนเหมือนภูเขาขนาดลม
ลมมันก็พัดแรง ส้วมอยู่ข้างนี้ส้วมอยู่ข้างนี้
อืมใช่ค่ะ ข้างล่างอยู่เสือข้างบนอยู่มังกร
นั่นดิ
อ๋อหนูว่าจะต่อเติมค่ะอาจารย์ ต่อเติมครัวอยู่ข้างนอก
ในห้องนี้เอาไปทำอะไรครับ
ห้องทำงาน
อืม ทำไม่ได้ คนสี่
อยู่ใน
สี่หก
ไม่ได้หกสี่พิฆาตกัน รุนแรง
หกสี่เป็นไร
เป็นไทย
ไป
ภัยหมด ภัยพิบัติ
คนสี่บ้านหนึ่งขาดน้ำ
อืม
คืออยู่บ้านนี้ความรักมันจะไม่ค่อยโอเค
ความรัก ก็จะเสียหายอีก
เพราะว่าดอกท้อถูกทำลายสองดอก
อ่าใช่
ค่ะ อ่าตะวันออกกับตะวันตก
E กับ W E สอง
แถม
W สอง
แถมเป็นส้วมด้วย
เราเราไปถึงทิศทิศที่ช่วยเรื่องความรักค่ะ
ค่ะ
แล้วสำคัญที่สุดคือเป็น W อยู่ฝั่งเสือ
ค่ะ อืม
กลางบ้าน สี่สามอีก
อืม
ชีวิต ยังดีตรงที่ สว่าง แต่ว่า มันเข้ามาก็น่าทะลุหนัง
ค่ะ
มันจะดีเพียงแค่ ถ้าถึงแม้ทำฮวงจุ้ยให้มันก็จะดีแค่เพียงสิบปี
โอเคแล้ว
แต่ว่า หมายความว่าสิบปีนี่ท่านอาจารย์หรือว่า
สิบปีก็โอเค
มันทั้งหมดยุคต่างกันนะครับ
ใช่ไม่พูดพูดถึงพูดถึงเอายังไม่ยังไม่คิดเวลาเอาแค่ถนน
ครึ่งครึ่งยุคเก้าเลย
มีถนน
ชัยภูมิกับทิศทาง
อืม
ครับ
ดูจากลมข้างนอกมันพัดจากข้างหลังไปข้างนอก
ไม่ตรงแยกนั่นผันผวน
มันไปไปมามาเลย
เออดูนี่อันนี้ไปทางนี้
มันอย่างเงี้ย
ถึงไม่อยาก
ไปทางนี้มันจะหมุน
ถึงไม่อยากให้อยู่ไงเพราะว่าลมตรงเนี้ยมันเป็นลมที่ถูกบังคับจากช่องลมทั้งนั้นเลย
กระแส กระแสลมมันไปไปมา
อืมคือจากนี่จากนี่ใช่ไหมคะ
อืม หาตัวช่วยไม่ได้เลย
อาจารย์
แต่ว่าที่นี่มันจะกลับตาลปัตรสองครั้งนะ
ค่ะ คือ
ยุค
ยุคครั้งหนึ่ง
หนู
บ้านหนูในม้า แล้วบ้านธาตุน้ำใน ยุคธาตุไฟ
คือมันจะเป็นอัปมงคลโดย โดยเวลาไง
โดยเวลาและทิศทาง
เป็นโดยเวลาและทิศทางเพราะว่า ทิศเหนือมันกลายเป็นทิศอัปมงคล แล้วมันก็ขาดน้ำในสภาพแวดล้อม พอมันขาดปั๊บมันก็กลายเป็นอัปมงคลโดยสมบูรณ์ไม่มีทางแก้ ซึ่งความเป็นอัปมงคลอันนี้เป็นความอัปมงคลที่เกิดโดยยุค มันใหญ่กว่า มันเป็นพลังของ พลังของเวลา
ครับ
อืม
พลังของดาวที่ซึ่งมันใหญ่กว่า มันถึงแก้ยาก การจะอยู่ให้ดีที่สุดมันต้องอยู่แบบ ไม่ใช่ทวนนะต้องตาม
คือ ตามปรับฮวงจุ้ยไปเรื่อย
ใช่อยู่ให้ตามกับเวลา มันถึงจะ ไม่เหนื่อยไม่งั้นเนี่ยอันเนี้ย มันต้องสวนทางเหมือนพายเรือสวนกระแสน้ำ
ๆอืม
อย่างนี้แสดงว่าถ้าอยู่ไปก็ยิ่งเพราะว่าการเงินถดถอยลงเรื่อยๆ
ภาพนี้
เสียหายหมด
ลอง
มันอยู่แล้วก็จะไม่รวย
ไปอยู่คอนโดดีกว่า คนเดียวสบายสบาย
อืม
อืม ตรงนี้ก็ประกาศขายไป
งู งูวัวได้เลยนะพูดถึง
อืม
งูวัวได้เลยที่นี่ตัวเองก็ปล่อยเช่า
อืม
ถ้าอยู่คอนโดดีอย่างน้อยที่สุดด้านคนเช่าก็น่าจะดี
ปัจจุบันอยู่คอนโดอยู่ค่ะพี่แต่ว่าเป็นแบบคอนโดเล็กๆอะค่ะ
คอนโดเตี้ยหรือเปล่า
ชั้นไหน
ใช่
เตี้ยไม่ได้นะ
เรื่องเกินชั้น
มันต้องเกินสิบห้าชั้นสิบห้าเกิน
เกินชั้นสิบห้าขึ้น
สิบเอ็ด
สิบห้ายี่สิบอะไรเงี้ย
ชั้นสิบห้าขึ้น
อ๋อต้องชั้นสิบ
เตี้ยไป
แล้วแล้ว
ห้า
แล้วมันมีทิศไง
คอนโดนี่มันต้องเห็นน้ำด้วย
มันมีทิศทาง
อ๋อต้องเห็นน้ำด้วย
ใครชอบสองร้อยสิบ
โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวรอเปิดคอร์สดาวเหินสวรรค์แล้วเดี๋ยวลง
บ้านดาวเหินคอสบ้านดาวเหิน
ได้ค่ะคอร์สบ้านดาวเหินสวรรค์
ลงในรายละเอียดการเลือกให้ถูกกับคน
ค่ะ
แต่ละคนเฉพาะตัว
การเลือกการหาดูชัยภูมิ
ยุคหน้าเนี่ย บ้านดาวเหินเนี่ยจะ เป็นบ้านที่ safe house มากกว่าการลงดิน เพราะถ้าลงดินเนี่ยต้องใช้ที่ใหญ่มาก
อืม
ต้องทำค่ายกลอ่ะไม่ทำค่ายกลมัน support ไม่พอ
อืม
แต่ละยุค เงื่อนไขของฮวงจุ้ยมันไม่เหมือนกันวิชาคนละวิชา
เหรอคะ
มันไม่ใช่
ใช้วิชาเดียว
ไม่ได้
ไปตลอดกาล
พลังคนละเบอร์
พลังระเบิด
เอาไง คืองี้ถ้าถ้าคุณอยู่ที่นี่เนี่ย
คนอยากให้สูง
คุณจะถอย
ใช่
อืม
มันไม่มีอะไรดีเลย
คืออันตรายที่สุดคือบันไดชิดประตูเนี่ยจริงๆไปเลือกบ้านอย่าเลือกบันไดชิดประตู
เงินออกมันจะมากกว่าเงินเข้า
ไม่มีเงินเก็บข้างบนคือเงินเก็บแต่อันเนี้ยมันไหลออกมากเลย
ไม่มีเงิน
ไม่แล้วมันหมายถึงความสุขในชีวิตครอบครัวความสุขในชีวิตคู่สุขภาพทุกอย่างอยู่ตรงนี้
มันไม่โอเคด้วย
ใช่ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าคุณไปเช่าอย่าเพิ่งคิดจะซื้อยังไม่ใช่เวลา
ค่ะ
ต้องอีกสักสองสามปี แล้วก็ตามเนี่ยตามเรียนตามเรียนตามตามทำความเข้าใจ
ค่ะ
เอ่อสักสามสิบหกสิบวันในชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว แล้วตรงเนี้ยจะให้เช่าจะขายเนี่ยได้หมดเลย มันไม่ยาก เพราะว่าเวลาที่คุณย้ายไปเนี่ย นอกจากมันจะเป็นการย้ายไป เสริมราศีมันยังเสริม เสริมความเป็น หัวช่างของคุณด้วย
อืมพบน้ำสี่พบน้
แล้วจากคนที่ เกิดมาเนี่ยจะเป็นคนที่ต้องต้องช่วยตัวเองแบบ อย่างที่สุดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เป็นคนแต่เป็นคนเก่ง
เก่งไงแต่แต่
ำเหนื่อย
แล้วสี่
ทำงานเป็นลิงเลย ฉลาดเป็นงูแต่ทำงานเป็นลิง
ฉลาด
ฉลาดไม่รู้แต่ทำงานเลย
คือแบกรับเยอะ
อืม
ฉลาด
จริงค่ะอาจารย์
เก่งไงเขาเลยเยอะ
เนี่ยพอพอคุณ ถ้าย้ายไปแล้วหาได้ตามที่อาจารย์บอก
ค่ะ
ชีวิตก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งกลายเป็นแบบชิลๆสบายๆ
ค่ะ
แล้ว
การเงินก็ดีขึ้นแต่ที่นี่ไม่โอเคเลย
โอกาสมากขึ้น มีโอกาสใหม่ๆมากขึ้นทางมากมากมากขึ้น
ใช่
อืม
จะขยับขยายเปลี่ยนงานทำธุรกิจอะไรเงี้ยหรือว่าจะเห็นชัดขึ้น
ซึ่งคอนโดที่ที่จะย้ายไปเนี่ยก็แนะนำให้มันมีน้ำพอมีน้ำปั๊บชีวิตคุณก็เปลี่ยนแล้ว
ใช่
ปัจจุบันก็คอนโดของเขา เขียนสระว่ายน้ำเลย
เออ
สระว่ายน้ำไม่ได้
เล็กไป เล็กไป
ไม่
อ๋อ
ต้อง
โอเค
ต้องมีคลอง
แม่น้ำ
เป็น
แม่น้ำ
เป็นแม่น้ำจะดี
แม่น้ำ
น้ำธรรมชาติดีที่สุด
ค่ะ
โวลุ่มมันต่างกันเยอะ
อืม
ไม่แล้วเราก็สำคัญเรายังไม่รู้เลยว่าทิศที่มันมีน้ำมันคือทิศไหน
คิดอะไรต้องดูอีก
มันต้องมีเงื่อนไขตรงนั้นด้วย
แต่ก็เริ่มเช่าก่อนได้ใช่ไหมคะ
ใช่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 
ใช่ ไม่ได้แนะนำให้ซื้อ
ค่ะ
เออ แนะนำให้เช่าก่อน เอาเอาแบบ ถูกๆก่อน แล้วค่อยปรับ
ค่ะ
ชอบใหญ่ชอบหรูอะไรก็ว่ากันแต่ตอนนี้เอาพลังก่อน ให้ได้ก่อน
ค่ะ
แล้วคนเดียวด้วยมันสบาย
อืม
ไม่เยอะไม่ไม่เยอะ ค่าใช้จ่ายก็ไม่มาก เพราะที่นี่ยังไงก็ไม่เห็นด้วย คือถ้าปล่อยให้ถ้าโอเคกับคุณเนี่ยมันเท่ากับเหมือนปล่อยให้คุณลำบาก อืมนอกจากจะไม่สบายใจ นะเราจะไม่สบายใจเพราะ
ต้องเป็น
เราปล่อยให้คุณเป็นอย่างนั้นไม่ได้ มันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะแบบเอ้ยดูแล้วยอมให้เขาเหนื่อยตลอดชาตินี้มันไม่ใช่
คือถ้าแก้ที่นี่ก็จะเยอะมากรายละเอียดมันเยอะมากมันต้องทำทุกจุด
ได้
ไม่แล้วมันเป็นโครงสร้างที่มันปรับไม่ได้เลย
ใช่ ถูก
สิ่งที่กลัวสิ่งที่กลัวที่สุดเลยเนี่ยคือกลัวบันไดเนี่ยติดหน้าประตู
อืม
อืม
ค่าใช้จ่ายเนี่ยโอ้โหมากกว่ารายรับ
แน่นอน
อืม
มากมายเลย และสำคัญอย่างที่บอกอ่ะมันจะมีปัญหาในเรื่องของความรัก ในเรื่องชีวิตคู่ อ่ะเอาตามนั้น ตรงนี้อย่าไปดีไซน์เลย